ลูก
อืม
ฮะผมทรงอะไร
มัน
ค่ะ
no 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 no
เจ้าหน้าที่ตำรวจไป
ผมทรงอะไร บอก daddy ก่อน
สองพ่อลูกขนยาบ้า
บอก daddy ก่อนลูก ฮะ
ขนเป็นล้านเม็ด
Dad.
ทำกันสองพ่อลูกนี่คือที่เพชรบุรีนะคะ
ผมทรงอะไรครับ นั่งดีๆลูก
จากรถบรรทุกถูก
กินข้าวก่อน
ก็ของกลาง ตั้งด่านอยู่ริมถนนเพชรเกษมขา
นั่งดีๆ
ล่องใต้
เร็วเดี๋ยวตกมา
พอไปค้นดูเจอยาบ้าซ่อนอยู่ใต้กระบังลมหน้ารถเหนือเหนือศีรษะคนขับอะค่ะ
วันสาม วันสาม
ไป
วันสาม
ขุดออกมาเจอแล้วก็ยัง
Some.
อะไรมานอนตัก daddy ทำไม
อยู่ข้างหลังอีกนะคะท้ายรถ
แล้วดูดิผมยังไม่ได้ทำเลยหรือว่าทำทรงนี้ทั้งวันดีไหม
ใส่ เจอ
นั่งดีๆไม่เอาเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวน้องตกอ่ะ
ยาบ้านับล้านเม็ดที่ขนมาเนี่ยพ่อลูกพ่อเป็นคนขับอายุสี่สิบสาม
เออ แหมขนาดมีเข็มขัดรัดให้ยังจะตกเลยเนี่ยหื รัดเข็มขัดไว้ลูก
ลูกอายุสิบแปดนั่งโดยสารมาด้วย
เออ เดี๋ยวตก
Hey.
ขนยามาจากกรุงเทพจะเอาไปขายที่ภาคใต้ถูกจับทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ
ให้ ฮะ
พูดถึงยาเสพติดต่อเนื่องไปที่สงขลาเป็นเอเย่นค้ายา
อ่ะจะหมดละมามัมลูกเดี๋ยวได้กินนมกับซีเรียลอ่ะ
ตำรวจจับตัวได้นะคะ
เร็ว นะ
แล้วมีช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งเขาเปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาเนี่ยโทรไป
อืม ลูกฝรั่งกินกุ้นเชียงครับ
พ่อแม่ได้
ลูกฝรั่งชอบกินกุนเชียง
ปรากฏ โทรไปละล่ำละลักค่ะ
แล้วดูเด็ Oh my goodness Oh my god ฮะ พ่อแม่ไม่สระผมให้เลยไงลูกเนี่ยมันเป็นก้อนเลยเนี่ย หืม เอาลูก
One,
ไม่ใครสระผมให้หนูเหรอ
ไปร้องไห้ไปสำนึกผิด
two,
two
เสียใจกับพ่อแม่พ่อบอกไม่ให้ยุ่งกับยาเสพติด
three three ยังไง
ก็มาโดนจับจนได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวตอนแรกเนี่ยเสพเฉยๆเสพมาห้าปีแล้วก็ผันตัวเองมาจำหน่าย
three three ยังไง นับก่อนอุ้ย
ของกลางที่จับได้เป็นยาไอซ์ยี่สิบกรัมสองถุงแล้วไปเจอในบ้านอีก
โกเด้นมาแล้ว โกเด้นมาแล้วพิทบูมาแล้ว
ห้าสิบสามจุดห้ากรัมนะคะ
พิทบูมาแล้วนั่น
สารภาพเรียบร้อยบอกว่านัดแนะเอายามาส่งตามสถานที่ต่างๆก็โดนดำเนินคดีค่ะ
พิทบูมาแล้ว อ่ะ
เอาที่จังหวัดชลบุรีครับมีผู้ชายคนหนึ่งโพสต์
เอาหมดดัง เอาหมดดัง one more
สะบักสะบอมเลยฮะ
เดี๋ยว
พร้อมกับข้อความประกอบบอกว่า
one more ฮันนี่
ขับรถมาอยู่ดีๆติดไฟแดง
อืมชอบใช่ไหม
แล้วก็ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ลงมาจากรถสี่คนหนึ่งแล้วก็ซ้อมซ้อมลงมาตาม
เดี๋ยวหลังพ่อทำให้กินอีกเดี๋ยวหลัง daddy ทำให้กินอีก no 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 don't do that
ปากทาง งงไปหมดไม่รู้จักกัน
โอเค
แล้วนี่คือภาพหลัง
look golden look golden
จากที่เขาถูกซ้อม เจ้าตัวชื่อคุณอภิชาติครับ
ขอ golden
อยู่ที่ชลบุรีครับบอกว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบหก ตุลาคมตอนตีหนึ่งยี่สิบ
ขอ golden
นี่คือหลังจากเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องผ่าตัดด้าน
Caroline,
golden
Janet.
เนี่ยฮะ
golden
สภาพเป็นอย่างนี้
อ๋อจะเข้ากินพ่อเลย
มาให้ดูจุดเกิดเหตุคือรถที่ตัวเองประสบเหตุคือรถของเจ้าตัว
นั่งดีลูก อ่ะ
ไปถึง สี่แยกไฟแดงก็สังเกตเห็นบอกว่ามีกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีดำ
one more เดี๋ยวได้กินไอ้นี่ละได้กินนมกับซีเรียลละ แล้วก็กิน watermelon
ขับมาอยู่ข้างหลังแล้วเบิ้ลเบิ้ล
นะกินบักแตงโม
พอไฟเขียวตัวเองก็เลี้ยวพอเลี้ยวปุ๊บเขาขับปาดหน้ามาให้จอด
อ่ะ อืม อุ้ย
พอตัวเองจอดเปิดกระจกถามว่าอะไรพี่มีอะไร
อืม
เขาถามว่าเอ็งเก๋าเหรอ
เอ้า
หลังจากนั้นลงมาจากรถสี่คนมากระชากกุญแจออกแล้วก็ลากตัวเองลงมาซ้อมสะบักสะบอมแล้วก็
มาเนี่ยมา เดี๋ยวทิ้งลงพื้นลูกเดี๋ยวเดินเหยียบ เดี๋ยว daddy เดินเหยียบ say thank you
ปล่อย ทิ้งไว้
Thank you, Daddy.
กล้องวงจรปิดของอีกจุดหนึ่ง
Say thank you.
เกิดเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่ากล้อง
Thank you.
Thank you, Daddy.
ก็ไปตามหาเองจนได้กล้อง
Thank you, your days.
No อย่ามั่ว
ที่สุด
Daddy.
สภาพ
Say Daddy.
นี้
Daddy.
ลักษณะคือน่าจะเป็นที่เกิด
Daddy ไม่เอาจับไม่ได้ เราเล่นเดี๋ยวของ
กระบะเมาปรากฏ
Daddy แตกอีก
ไปฉี่เหล้าแล้วดูแล้วเมา
ไม่ต้องมาจับมือแน่นเลย เอามาปล่อยมือจะไปล้างถ้วยให้จะไปเอานมมาให้กินไง
ก็จะรับผิดชอบ
ปล่อย
ในการรักษาพยาบาล
ปล่อยก่อน
ใครรู้จักกับ
อ่ะ
Yan.
เมื่อสัก
Let me go.
บอกหน่อยนะ ฮะ
I get the milk and cereal. I get the milk and cereal for you. Come on.
มีหนุ่มพม่า
I get the milk and cereal for you.
ชั้นห้าตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มีภาพจากกล้อง
อิ่มแล้วหอนแล้วเว้ยเอาละเว้ยลูกเมาคี เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์
ไม่
ข้าแต่คันข้าแต่คัน
เนี่ยจะมองไม่เห็นยอดตึกแต่ว่าจะเห็นจังหวะ
ถลกหนังมันออกให้หมดถลกหนังมันออกให้หมด
หนุ่มคนนี้
เดินเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ชีวิตนะคะ ขาหักทั้ง สองข้างถูกกระแทกพื้นเสีย
No, kill, kill.
What?
ชีวิตคาที่
Kill, kill.
ตำรวจสันนิษฐานว่า
Okay. All done.
น่าจะ เมาหรือเปล่า
You see.
แล้วก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า
All done. Okay. You want cereal?
Okay.
ห้องคน อื่นทีนี้พลาด
You want cereal? Okay. I go get I get cereal.
Some,
ชีวิตที่ตกลงมามี
some,
Yeah.
ราวท่อ
Cereal and milk, right? You want some?
some,
ตกลงมาด้วย
Sure.
เดี๋ยวตำรวจจะสอบ
some.
Okay.
ปากคำผู้เห็นเหตุการณ์อีกทีว่า
Say thank you, Daddy.
เกิดจากอะไร แล้วทำไมถึงตกลงมาคือกล้องมัน
Titi.
Thank you.
ไม่ได้
You're welcome.
ต้นเลยค่ะ
เที่ยงสิบ